สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระ ชาแนล อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็มี เอ่อ เอฟ ซี นะครับ เพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับ มาถามนะครับว่า Twitter เนี่ยนะครับ สามารถส่งข้อความหากันได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับ ว่าวิธีการส่งข้อความหากันใน Twitter เนี่ยนะครับ มีวิธีการทำยังไงนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับ คนที่จะส่งข้อความหากันเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการ follow กันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะต้องมาเปิดกล่อง อ่า เปิดเหมือนตั้งค่าการส่งข้อความนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ว่าวิธีการตั้งค่าจะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เอ่อ จะต้องเข้าไปที่ Twitter นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ในแอป Twitter นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ อ่า ทีนี้วิธีการส่งข้อความนะครับ เราจะต้องมากดตั้งค่านะครับ นิดนึงนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ รูปสาม สามขีดตรงนี้นะครับ ของใครที่เป็น iPhone นะครับ ก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ iPhone นะครับ ก็กดเข้าไปเลย สามขีดนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ให้มากดที่ตรงคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดตรงนี้ แตะเข้าไปนะครับ ก็จะมาเจอหน้าของการตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับ ให้มาแตะตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาครับ จะเห็นนะครับ ในส่วนของข้อความส่วนตัวนะครับ จะเห็นคำว่าอนุญาตให้ทุกคนส่งข้อความ อ่า ส่งคำขอทางข้อความถึงคุณได้นะครับ ถ้าของเพื่อนๆนะครับ ของคุณผู้ชมนะครับ คนไหนที่ปิดแบบนี้อยู่นะครับ ให้กดเปิดนะครับ ถึงจะมีการส่งข้อความหากันได้นะครับ แต่ถ้าของใครนะครับ กดปิดนะครับ ปิดไว้แบบนี้นะครับ เพื่อนจะส่งข้อความหาเราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะส่งข้อความนะครับ หากันนะครับ ก็ต้องมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ โดยการกดเปิดตรงนี้ให้เป็นสีเขียวนะครับ แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการตั้งค่าการส่งข้อความนะครับ ทีนี้ผมจะลองไปส่งข้อความให้ดูนะครับ วิธีการส่งข้อความหากันเนี่ยจะทำยังไงนะครับ อันนี้ก็กดมาที่ back นะครับ ตรงนี้นะครับ กดสามเหลี่ยม back กลับตรงนี้นะครับ แตะกลับไปเลยนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างผมจะส่งข้อความหาเพื่อนนะครับนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะมาที่ตรงนี้ครับ แตะมาที่รูปจดหมายด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะไปหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คนที่เราจะส่งข้อความนะครับ มันจะเรียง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 กันนะครับ สมมุติว่าถ้าใครไม่มีชื่อของเพื่อนที่โชว์อยู่ตรงหน้าจอบริเวณนี้นะครับ เราก็สามารถค้นหาตรงนี้ได้นะครับ ส่วนของผมเนี่ยนะครับมีอยู่แล้วนะครับ ก็ผมจะส่งข้อความหาคนนี้นะครับ ผมก็แตะไปนะครับ จากนั้นเห็นไหมครับ อันนี้คือข้อความที่ผมได้ทำการทดลองส่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า test นะครับ แล้วก็กดตรงสามเหลี่ยมตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับ แตะนี่ครับ ก็เป็นการส่งข้อความให้ให้เพื่อนเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้สมมติว่าเพื่อนเขาจะส่งมาให้เรานะครับ เขาก็จะทำเหมือนเหมือนกันกับเรานี่แหละ เวลาส่งข้อความหากันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของแต่ละคนด้วยนะครับ อย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับว่าวิธีการตั้งค่าจะตั้งค่ายังไงนะครับ ให้สามารถส่งข้อความหากันได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนคนนี้นะครับ ส่งข้อความมาหานะครับ เดี๋ยวลองดูครับอ่านี่ครับเห็นไหมครับ เพื่อนก็จะส่งข้อความมาหาเราได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี มาถามนะครับ ก็เลยขอโอกาสนะครับ มาแนะนำวิธีการส่งข้อความ แล้วก็วิธีการตั้งค่าของ Twitter นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ